สวัสดีครับพ่อลี่ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ก็มาตามในทางเลข รวมน้อยพ่อลี่นะครับ กับชุดเจาะเด้อนะครับ คือเก่านะครับสำหรับผู้ รอคอยแนวทางติดตามนะครับของพ่อลี่ นะครับก็คงจะมีโชคกันนะครับ อืมรู้สึกว่าเลขจอเข่าน้องว่านนะพ่อลี่เนาะ
ครับ
อืมก็ถือว่าผล
ก็สิมีผู้โชคดีอยู่ดอกมันเข้าแน่สู่อันอยู่
อืม ผลงานพอดีอยู่นะครับ
อันนี้ก็เป็นของชุดร่วมวันที่แปดครับ
อืม
เดี๋ยวหาแนวสีอยู่ซั่น
หานาทีวะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครับ
<laughs> เอาเดี๋ยวพอรีบไปหานาทีกันพี่น้องนะครับมันสิว่าแจกหูแจกตา นั่นก็คือเฮาสี่บอกเนาะ อืมนี่เฮาสี่บอก
ว่าสิถืออันปากกามาไว้เด้อบ่ทันได้ถือปากกาเลย
อืม
เขาต้องถือปากกามันซั่นอยู่นำ
อืม
ผู้เฮ็ดตลอด
ให้สี่บอกปั๊บมันก็สิเห็นชัดเจนว่าแนวทาง
ครับ
ง่ายเนาะนะครับ
ชุดร่วมของวันที่แปดครับ
อืมเอาจุดร่วมนะครับ อืม จุดร่วมนี่มีเขาเรียกเบิ้ลบ่ว่า
ครับเรียกว่า
สองสองนะครับ กับห้าเจ็ดบ่
ครับครับ
อืมห้าเจ็ดนะครับ ตามนี้นะครับสองจุด ชุดร่วมยังไว้ใจได้นะครับเนาะ
มันมันเข้าอยู่หม้องคู่นี่คู่กลางนี่ครับเฮ็ดให้อัน
อืม ให้เบิ่งพร้อมเนาะ
ครับเฮ็ดให้เบิ่งนำ
นี่พอเรียกเบิ่งนะครับคู่กลางเขาเนาะ มีห้าเจ็ดสองสองนะครับ
ก็สิเฮ็ดไว้จั่งซี้ห่าลางเที่ยเพิ่นเพิ่นจับทีหลังเพิ่นสิได้รู้จักนะ
ครับผม
ว่าเออมันเคยเข้าหม้องนี้อยู่จั่งซี้
อืม
อันนี้มาเบิ่งชุดไอ้ลาวสตาร์ครับ
แม่ลาสตาร์พี่น้องเลยเนาะ
มันก็ตาเขาอยู่
พอลี่จับไปบ่ถือแต่ว่าในชุดหกตัวสามตัวเลยพี่น้องนะครับ
เจ็ดหนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่ง
จับให้บ่ถูกครับ
เออก็ก็ถือว่านั่น
นะครับ เลขออกเจ็ดหนึ่งสี่นะพอลี่เนาะ
ครับ
นี่พอลี่ให้เด่นหนึ่งนะครับเขาเด่นนะครับ แต่ว่าชุดหกตัวมากเลยนะครับ พอลี่จับบ่ถือซื้อนะครับ แต่ว่า อาผู้ใดมักสามตัวนี้คงจะได้โชคกันเนาะ
อันนี้ก็
อืมอ๋อมีสิบห้าเลย
บ่ได้จับลงไปอันนี้ก็ได้
อันนี้ก็เราลงไปพอกาชาติเนาะสิบห้าเนาะ
ครับครับ
มีในชุดนี้นะครับเบิ่งไว้นะครับ
สามารถจับเองก็ได้เด้อครับเด้อ
อืม เขาเบิ่งไว้แล้วเขาจะได้รู้ว่าเออบางที่มัน มันบ่แม่นว่าพอลี่จะ จับถือเสมอไป แต่ว่าพี่น้องสามารถจับเองได้
ครับเราวางตัวจับมาให้นำว่า
อืมเขาจะได้เห็นเนาะ
ในชุดของจังพิเศษจั่งซี้มันมีจักตัวเนี่ยที่สิสามารถจับมาออกมาเป็นคู่ให้
อืม
เราสามารถจับเองได้นำนะ
ครับ
จั่งแม่น
อ่ะ เบิ่งชุดนี้นะครับ ชุดไอ้พิเศษเนาะพอลี่เนาะปกตินะครับ
ชุดพิเศษครับ
รู้สึกว่าเขาปกตินะพอสองสองเนาะ
ครับครับ
บ่ได้กลับเด้อนะครับอืมจุดเด่นเพิ่น ครับไม่หลีเนาะ สำหรับแนวทางพอลี่นะครับ เขาปกติสองสองเด้อนะครับ
พยายามเล่นอันชุดยอดนิยมนี่ไว้ครับ ยังบ่ขาดจักเทื่อ
อ่า ชอนิยมยังมาดีเนาะ
ครับชุดยอดนิยมนี่มาดี
อืม พี่น้องจะได้มีโชคกันนะครับ ผู้ใด ติดตามตลอดกับมีโชคนะครับว่าได้
อ้าวคือบ่ได้วางเลขเบิ้ลให้หน่อย
เสียเวลา อืมเดี๋ยวพอดีหาเลขเบอร์นี้กันได้อพี่น้อง
เดี๋ยวหาเลขเบิ้ลให้ก่อนครับแป๊บหนึ่งครับ
เอามาได้มาได้หาเลขเบอร์สร้างสิถ้าเอาได้ดีๆเลย <laughs> เมื่อวานก็หาเลขเบอร์สิแม่นบ่ ก็เลยได้อีดีเนาะ
โอ้ยขอสองสองแล้วบ่
เออ หาเปล่าๆเดี๋ยวนั้นแม่น นะครับ อืม
สิบ
อืมเดี๋ยวพอรีหาแป๊บหนึ่งเด้อนะครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
อืม โอ้ย ไอ้ไฟโทรมาจะสอบว่ามันมาฝันดีหรือว่าไอ้ไฟ
เออไม่ไป
เออ นี่ขอบความมา โอ้ กินกันโทรหาเราก็ได้
อ่ามาแล้วครับ
อืม อ่ะนะครับเอาเบิ่ง ชุดร่วมพอลี่นะ
มาแล้วครับ
อืม
มีเบิ้ลมาให้แล้วครับ
อ่ะนะครับอ่านเป็นตัว
ลาวสตาร์เฉพาะกิจกาชาด หกสามศูนย์เก้าจับคู่ให้หกศูนย์สามเก้าสามศูนย์หกเก้าเลขเบิ้ลแปดแปดหกหก พิเศษปกติ วี ไอ พี ห้าหนึ่งสี่แปดจับคู่ห้าสี่หนึ่งแปด หนึ่งสี่ห้าแปดแค่นี้เด้อค่ะ
อืมนะเบิ่งชัดๆเด้อนะครับอืม
ครับ
นะครับ อ่ะเอาลงนะครับ เดี๋ยวที่มาช่วงมาขยายให้แน่เถอะนะ <laughs> ท้ายแล้วขยายไปเลยพี่น้องก็จะว่า
อืม เอากกระยายเบิ่งเอาตัวเนาะ
อืมมันบ่ขยายไปไหม อืม
มันเป็นชุดของลาวสตาร์ครับ
นี่ก็เบิ่งเอาตัว
อ่ะ
ชุดนี้นี่
ชัดอยู่เด้
ลาวสตาร์นี่มักเข้าดีแล้วครับ
ยกขึ้นอีกจักหน่อยเออ
มีลาวสตาร์ครับเฉพาะกิจมักเข้าดี
อืม ครับ อ่ะเบิ่งลาสตาร์เด้อนะครับลาสตาร์ก็มีเก้า หกแปดนะครับเด่นหก จับเก้าสองเจ็ดแปดสามเจ็ด สองแปดนะครับเฉพาะกิจจับสามตัวศูนย์ห้าเจ็ดเด่นห้านะครับ ก็มีศูนย์สองห้าเจ็ดสองห้าสองเจ็ดเป็นชุดจับให้นะครับส่วนกาชาติได้ศูนย์แปดหกนะครับเด่นแปดจับคู่ให้ก็ศูนย์แปดแปดแปดศูนย์หกหกแปดนะครับตามนี้เด้อนะครับ เอานะครับผู้ใดเบิ่งบ่ชัดก็แคปหน้าจอไว้เนาะคือความชัดเจนเด้อนะครับอืม อ่ะเอาลงเลยครับพอลี่เดี๋ยวมาเบิ่งชุดยอดนิยมเฮานะครับ เขากำลังดีกำลังมาแรงนะ
สิพยายามว่าง
ชั่วโมงนี้นะครับ
สิพยายามว่างไอ้
อืมอืม
เลขเด่นไว้ให้แม่นๆเพราะว่ามันจั่งสิจับง่าย
อ่า เลขเด่นแม่นจับง่ายนะพอลี่ว่าเนาะ เอามีพิเศษนะครับศูนย์สี่หกนะครับเด่นสองจับให้หกศูนย์สองสองศูนย์สองแล้วก็หกหกนะครับส่วนปกติจับให้สองหนึ่งหนึ่งนะครับเด็กเด่นมีสองกับหนึ่ง จับให้สิบสองสิบสี่นะครับสิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับส่วน วี ไอ พี นะครับเก้าเก้าสองเด่นเก้านะครับจับมาสี่สามหาสอง แล้วก็เก้าห้าหาสามนะครับไอ้โชคให้มันนะครับ ตัวแดงสามารถจับเองได้เด้อนะครับเพื่อว่าเป็นเลขสามตัวสองตัวเนาะพอดีเนาะ
ครับวันนี้นี่ก็จับบ่
นะครับชุดเด่น
ได้อันดังใจคือเก่าล่ะครับ
อืม อาจจะจับแม่นแน่จับว่าแม่นแน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะ
ครับครับ
พี่น้องก็ซอยกันนะครับเบิ่งดูดูก็สิคงเข้าใจแล้วที่เนาะ
ครับ
แม่นบ่พอดี
ที่จริงนี่ว่าเลขเด่นนี่มันสำคัญ
อืม
สุดพุ่นเด้
อ่า
คือมาคิดเบิ่งแล้วก็ได้
อืม
ก็เลยคิดว่าสิวางเลขเด่นให้แม่นๆให้
อืม
เพราะว่าเลขเด่นนี่มันสามารถที่ว่า
เอาพอดี
มันยังเหลือเหลืออีกตัวเดียวจังซี่แหม
เอาถามเนี่ย
ครับ
บางตัวคือมีเด่นตัวเดียวบางอันคือมีเด่นสอง
นี่คือจังจังสิมันเด่นมาสองสองตัว้อยู่ไหม
โอ ให้สองเลย
ครับ ส่วนอันใดกันกำลังกำลังเด่นบ่ทอกันนี่สิว่างแค่ตัวเดียว
ให้ได้ตัวเดียวให้ตัวเดียว อืมครับ
คันกำลังเด่นทอกันนี่คือสิว่างสองตัวให้
นะครับเข้าใจเนาะ อืมพอรีกับชี้แจงนะครับพี่น้องสงสงสัยยังคอมเมนต์เข้ามาเนาะ
ครับครับ
อันท้ายลงไปตัวเราเลย
เอาเว้าไปต่อเลยบ่ต้องปิด
ก็เป็นอัน อยากว่างเลขแม่นๆนี่ล่ะให้ครับ
ฮัลโหล ฮัลโหลไม่ไม่
เพราะว่าคันเลขเลขแม่นมาได้มันก็เหลืออีกแค่ตัวเดียว
ค่ะ
อีกเหลืออีกตัวเดียวนี่เราสามารถสิมีเปอร์เซ็นต์ ได้หลายกว่าบ่ได้
โอ้ยบอกว่านี่ละ
อันผู้ใดมีทุนซื้อเนาะเล่นซุมื้อนี่บ่ถือว่าบ่ขาดทุนเนาะว่าบ่
แม่น
เดี๋ยวไก่นอนยากก่อนไปที่หลังอีกที่เอาเจ้า
แล้วพอลี่เพิ่นบ่ค่อยมีทุนก็เลยบ่ได้เล่นปานใด
ว่าว่า
เอฟ ซี มีทุนก็เล่นบ่บ่ผิดหวังดอกเพราะว่า
ลาลามาบอกคน
สามน้อยนี่ พิเศษปกติ วี ไอ พี นี่เข้าซุมื้อเลยเนาะแม่นบ่
เข้าซุมื้ออยู่ช่วงนี้
ตามเบิ่ง สามน้อยนี่เนี่ยเข้าดีทุกมื้อ
ว่าให้เฮาซ่านี่
เพราะว่าถ้า เอฟ ซี มีทุนซื้อก็เล่นตัวละห้าบาท
เดี๋ยวนี้มา
ห้าบาทสิบบาทก็ถือว่าได้ซุมื้ออยู่เดะ
มาคิดเบิ่งแล้วสิว่างไอ้เลขเด่นนี่ล่ะ
มัน
ให้มันถูกแม่นๆ
คนบ่ซื้อน้ำใจเลย
เบิ่งว่าเลขเด่นงวดนี้มันสิแม่นส่ำใด
ค่ะ
งวดวันที่เก้า สิวางเลขเด่นให้แม่นๆให้
แต่ความหมายมันหลามซื้อว่าได้คนหา
มันก็ เฮ็ดให้เรามี ความหวังดีขึ้นจักหน่อย
ก็อยากเล่นอยู่ดอกของบ่มีทุนคือ เอฟ ซี <laughs> มื้อใดได้ยินว่าเข้าห่าลางมื้อก็สามตัวเนาะเป็นตามันอยู่เดะ
ให้กับเพื่อนแหละ
เมื่อวานก็เข้าสามตัวแม่นบ่
สามตัวอยู่
อาเมื่อวานก็ยังเข้าสามตัว
มาว่าหกกันสามมื้อมัน
เอฟ ซี มีผู้อั่นโชคดีบ่น้อเมื่อวานเข้าของอิหยังสามตัวลาวสตาร์บ่
ของไอ้ ลาวสตาร์
เข้าลาวสตาร์สามตัวแตกเมื่อวานโอ้
เจ้าให้นน
ว่า เอฟ ซี สิมีผู้โชคดีอยู่มั้ง
เจ้าเจ้า
แม่ตุ้ยก็บ่ค่อยมีทุนซื้อ
ก้อนข่อย
ก็อยากเล่นซุมื้ออยู่ดอกสามน้อย
บ่เป็นหยังบ่มีทุนซื้ออย่าฟ้าวซื้อมันความจำเป็นมันมี
สามน้อยนี่ก็อยากเล่นอยู่เพราะว่าเบิ่งแล้วมัน มันเป็นตาอั่นเล่นน่าเล่นอยู่เนาะ เดี๋ยวก็หลอนมาสามตัวมาเรื่อยๆก็เลยว่าบ่ค่อยมีทุน
เจ้าดอก
เลยว่าให้แต่ เอฟ ซี เล่น เอฟ ซี ถูกก็ดีใจนำ เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อย
ครับคันผู้ใดทุนน้อยก็
มีทุนมีหยัง
ลงไป
ห้าบาทสามบาทก็ได้
เบิ่งอันทุนน้อยก่อนก็ได้ เบิ่งไอ้ชุดไอ้ รวมของวันที่เก้าครับ แคปไว้เด้อครับเด้อ
ค่ะ ลาวสตาร์
เบิ่งอันของหมอเลย
มันใจปานนั้นเลย
อืมได้อยู่ ลาวสตาร์ เฉพาะจิตกาชาดหกสาม ศูนย์เก้าจับคู่หกศูนย์สามเก้าสามศูนย์หกเก้าเลขเบิ้ลแปดแปดหกหก พิเศษปกติ วี ไอ พี ห้าหนึ่งสี่แปด จับคู่ห้าสี่หนึ่งแปดหนึ่งสี่ห้าแปด แค่นี้เด้อค่ะแคปหน้าจอไว้กันพลาดกันลืม
ช่วงนี้เลขเบิ้ลก็มาเรื่อยอยู่ให้พยายามเบิ่งเลขเบิ้ลนำนะครับเด้อ
เมื่อวานก็เข้าสองสองแม่นบ่
แม่น
เข้า ปกติสองสองเมื่อวาน โอ้เลขเบิ้ลซื้อง่ายเนาะ บ่ได้ลงทุนหลายเลขเบิ้ล
เบิ่งชุดของไอ้
เออแล้วสิไปเดี๋ยวนี้ล่ะ
ลาวสตาร์ครับ
ลาวสตาร์ ลาวสตาร์
บ่ได้บ่ได้ดอกมันก็ได้ไงล่ะนั่นล่ะ
แคปไปเด้อครับเด้อตามนี้นะครับเด้อ
แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ
อันนี้เป็นชุดของ
ไม่ต้องพ่อ
ยอดนิยมชุดพิเศษ
นี่เก้านาทีเลยเด้
ปกติ วีไอ พีครับ
เอออ่าสัตว์เนาะ
ชุดยอดนิยมนะครับเด้อ
นะคะ
ยอดนิยมเอาคักเด้อพี่น้องเด้อนะครับอืมจะไปบ่พลาดโอกาสเด้อนะครับ นี่ล่ะผู้ใดจับเก่งจับเองมีสี่สามตัวเนาะพอลี่เนาะ
สิบนาที
ครับยอดนิยมยังมาดีอยู่ตลอด
ครับผม ลงทุนทุนน้อยเลยแค่สามชุดนี่พอเนาะพอลี่เนาะ
ครับครับ
เพราะว่ามันสามตัวมันเข้าดีเลยมีสี่ตัวเด้อพอลี่
กันเฮาครับกันเฮาบ่อยากลงทุนหลายก็เล่นชุดนี้แหละครับ
บ่หลายนะครับ อืมสี่ตัวนะครับก็
ครับ
ก็เล่นไล่ลงมารถพิเศษปกติวีพีเนาะ
ครับครับ
นะครับได้จักอะไรหนึงก็เบรกไว้ก็ได้ไม่ต้องเล่นซูเปอร์ลัดส่วน
ช่วงนี้สิว่างเลขเด่นแม่นๆให้เด้อครับเด้อ
อ่าขอบคุณพอลี่อะไร
คันเป็นจังไดก็อย่าลืมมัน
ครับ
นั่นมาบอกกันเด้
อ่าจุชมกันมาครับ